ผมว่าความคิดที่ดีนะครับก็สามารถที่จะขยายพันธุ์ได้เหมือนกับต้นไม้เลยนะครับเริ่มต้นจากต้นแบบที่ดีบวกกับการดูแลที่ดีนะครับและความคิดดีๆแบบนี้ก็สามารถที่จะงอกเงยอยู่ในจิตใจสู่รุ่นต่อไปครับ และตอนนี้นะครับเจฟฟรีย์ก็อยู่ที่โรงเรียนเรณูนครวิทยานุกูลนะครับเราจะไปพบกับผู้ที่ชนะการประกวด Bio Gang Challenge ปี 2016 ที่ผ่านมานะครับ นี่ครับน้องๆอยู่ตรงนี้แล้วนะครับกลุ่มหนุ่มสาวผู้ไทยวัยใส
โรงเรียนเรณูนครวิทยานุกูลเป็นโรงเรียนที่ตั้งอยู่ใน ถิ่นของชนเผ่าผู้ไทยนะคะบรรพบุรุษได้สั่งสมภูมิปัญญาท้องถิ่นอันทรงค่านะคะก็เลยได้ส่งเสริมให้นักเรียนทำกิจกรรมนี้ขึ้นโดยการสำรวจภูมิปัญญาท้องถิ่นนะคะเกี่ยวกับการใช้พืช ของชนเผ่าผู้ไทยนะคะแล้วก็ได้รวบรวมพันไม้มาปลูกที่สวนของเราค่ะ
สำหรับการทำกิจกรรมนี้นะคะ จะทำให้พวกเราเนี่ย มีความคิดที่จะอนุรักษ์หวงแหนวัฒนธรรม ประสานไมตรีระหว่างคนในชุมชน เป็นการสืบทอดวัฒนธรรมภูมิปัญญาภายในชนเผ่าของเราค่ะสำหรับภูมิปัญญาผู้ไทยเรณูนครนะคะ เป็นภูมิปัญญาที่สืบทอดมาจากบรรพบุรุษ แล้วก็เป็นพื้นฐานของการใช้ชีวิตของคนรุ่นหลังนะคะทำให้พวกเราเนี่ยอยากจะเป็นส่วนหนึ่งในการอนุรักษ์และส่งทอดภูมิปัญญานี้ให้กับเยาวชนรุ่นหลังต่อๆไปค่ะ
โครงการนี้ ที่ต้องเน้นเยาวชน เพราะว่าเยาวชนพวกนี้เขามีวิชาเรียนคือวิชาชีววิทยา คือเขาก็จะเห็นความสำคัญของธรรมชาติ ตัวทรัพยากรชีวภาพ ขณะเดียวกันชุมชนก็ใช้ประโยชน์เรื่องภูมิปัญญา เพราะฉะนั้นเขาต้องอนุรักษ์เขาต้องฟื้นฟูทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะคงอยู่และอาจจะดีขึ้นด้วยซ้ำไป
ซึ่งกิจกรรม Bio Gang Challenge ในปี 2017 นี้นะครับก็จัดขึ้นอีกครั้งภายใต้แนวคิด ตามรอยพ่อของแผ่นดินด้วยภูมิปัญญาท้องถิ่นจากสวนพฤกษศาสตร์ ซึ่งน้องๆเยาวชนที่สนใจก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดแล้วก็ส่งผลงานได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนถึงวันที่ 20 เมษายน 2560 ครับ ไม่ว่าใครจะเป็นผู้ชนะก็ตามนะครับแต่ว่าสิ่งสำคัญที่สุดเลยก็คือการได้บ่มเพาะเมล็ดพันธุ์แห่งความคิดให้กับเยาวชนและก็ชุมชนได้เกิดความรักและหวงแหนในทรัพยากรและภูมิปัญญาท้องถิ่นของพวกเขา ให้เกิดการส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่นครับ